จ้า เฮามาเบิ่งเห็ดนะจ้า
มันเน่ามันโผ ฝนแรงหลาย
มื้อนี้เฮาก็มาเก็บเห็ดคือเก่าแล้วจ้ะ อันมื้อวานมันอยู่มุมนี่จะหลายคัก
นั่นมันออก ต้องโป๊กมันต้องให้มันพึ่งไว้อากาศ
มันสิออกตอนเช้าซุมื้อเด้อจ้า มีแต่ดอกใหญ่ๆ
เสียมันหลายอยู่ ฝนแรงได้กิน
มันเน่าติ
ฮะ
ฝนแรงหลายมันเน่าติ
บ่ละ เสียมันเกิด มันต้องโป๊กมันให้มันออก อากาศมันแรง
เอา เฮาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกค่ะ
ไปถ่ายทางนั้น
เบิ่งจ้า บรรยากาศน้ำท่วมข้าวค่ะ กำลังได้ท่วมมาจ้า เอาเบิ่งหมูกี้นะคะ หมูกี้เพิ่นปล่อยแบบธรรมชาติค่ะ เบิ่งบรรยากาศนะจ้า ป๊าด น้ำกำลังมาค่ะ แต่ข้าวบ่งามนี่ เดี๋ยวเห็นน้ำหมดเด้อจ้านี่ น้ำกำลังล้นมาจ้า อยู่ใต้ อยู่ข้างล่างติ อยู่หัวนาติ เอาเบิ่งบรรยากาศค่ะ มีแต่ป่าแต่ดงนะคะ เอาเบิ่งวิวจ้า เอาเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนนี่ล่ะจ้า ยายโฮมก็ย้านน้ำขึ้นมาฮอดค่ะ แต่ว่าคือสิบ่มาหรอกค่ะ เพราะว่าเฮาอยู่สูงคักอยู่ค่ะ นี่ด้านนอก ด้านนอกกันบ้านนะคะ นอกสวนค่ะ ทางก็เป็นทางแบบนี้แล้วจ้า ตอนเช้าแล้วจ้าค่ะ ตอนเช้า เอาไปเบิ่งบรรยากาศรอบบ้านยายโฮมนะจ้า ก็สิประมาณนี้ค่ะ เบิ่งเลยค่ะ อันนั้นเป็นบ้านยายโฮมนะคะ บ้านสวนยายโฮมหลังน้อยๆ ค่ะ เอาไปเบิ่งอันฝายเด้อจ้า เอาเบิ่ง อันนี้สวนข้างบ้านเพิ่นเด้อจ้า เบิ่งบักพริกเด้อค่ะ <laughs> อันนี้สวนข้างบ้านนะคะ อันนี้บ้านติดกันจ้า เพิ่นก็เฮ็ดโคกหนองนาคือกันจ้า ไปเบิ่งดอกบัวแดงเพิ่นค่ะ หลายๆ ค่ะ เบิ่งบัวแดงนะคะ บัวแดง บัวแดง มีบัวแดงค่ะ งามบ่จ้า คลองค่ะ อยู่กับธรรมชาตินะจ้า ไปเบิ่งน้ำหลายบ่น้อค่ะ นี่ค่ะ เป็นฝายน้ำล้นเก่าเด้อจ้า ว้าย ท่วมแล้วค่ะ น้ำไหลอยู่เด้อจ้า เพิ่นคือบ่มายกสะดุ้งเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดสะดุ้งมายกเด้อค่ะ เฮาไปเฮ็ดสะดุ้งมายกเด้อค่ะ เอา มื้อนี้ยายโฮมสิมาตึกสะดุ้งหม่องนี้นะคะ เบิ่งนะคะ น้ำเป็นตาตึกค่ะ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้โฮม ลำเพลิน OFFICIAL ด้วยนะจ้า ยายโฮมสิไปเฮ็ดสะดุ้งมาตึกแล้วค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ ปลาบ่อนอยู่นะจ้า ปลาบ่อนอยู่นะคะ นี่ไหมค่ะ น้ำไหลไหมค่ะ เป็นตายกสะดุ้งดีค่ะ เสียงนก เสียงกา เสียงไก่ฮ้อง ไก่ขันจ้ะ เอา เดี๋ยวยายโฮมไปเฮ็ดสะดุ้งมายกนี่นะคะ บ่มีคนยกหมอเลยค่ะ เนี่ยปลาบ่อนอยู่เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้า เอา ลาตะโดดแล้วยังบ่ทันได้ลงอยู่ค่ะ เอา ขอบคุณมากมาย ฝากกดไลค์กด เบิ่งๆ ค่ะ วิวรอบบ้านนะคะ วิวรอบบ้านยายโฮมนะจ้า เบิ่งผักบุ้งนะคะ นี่ผักบุ้งค่ะ อุ้ย ผักบุ้งงามแท้ เอา ขอบคุณมากมายนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ร่ำรวย ร่ำรวยสุผู้สุคนนะจ้า บ๊ายบายค่ะ